สามเหตุผลนะครับ อดอาหารแทบตายแต่ไม่ผอมลงนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะทำ fasting นะเดี๋ยวฉันจะทำคีโตหรือฉันจะลดมื้ออาหารเย็นลงนะครับหลายคนก็จะเริ่มประสบความสำเร็จนะครับ ลงมาได้ระดับหนึ่งแล้วเริ่มนิ่งบางคนเริ่มโยโย่กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับหลายคนก็สงสัยว่ามันเป็นจากอะไรนะผมไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะครับข้อที่หนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยเลือกจะทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งข้อความมาถามผมใน YouTube ว่าการทานผักผลไม้ทำให้ผอมลงไหมผมบอกว่าไม่ผอมนะครับดูในงานวิจัยก่อนนะครับเป็นงานวิจัยปี สองพันสิบสี่ นะครับเขาลองเอาผู้ร่วมทำการทดลองเนี่ยทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นโดยที่ยังกินข้าวแป้งน้ำตาลเท่าเดิมเนื้อสัตว์เท่าเดิมไขมันเท่าเดิมและออกกำลังกายเท่าเดิมปรากฏว่าไม่ผอมลงนะครับดังนั้นผักกับผลไม้ไม่ได้ทำให้ผอมลงแต่ในบางคนในงานวิจัยกลับอ้วนขึ้นด้วยทำไมถึงอ้วนขึ้นอย่าลืมนะครับในผักบางชนิดมีแป้งในผลไม้บางชนิดมีน้ำตาลอยู่ดังนั้นการที่เรากินแป้งกับน้ำตาลเพิ่มขึ้นโดยที่อาหารอื่นยังเท่าเดิมออกกำลังกายเท่าเดิมเลยทำให้เราอ้วนขึ้นหรือไม่ผอมลงได้นะครับข้อที่สองคือการลดขนม แล้วเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้จะผอมลงไหมมีงานวิจัยเหมือนกันนะครับเขาเอาโรงเรียน สี่สิบสอง โรงเรียนนะครับแบ่งแยกกันครึ่งหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนให้ลดขนมแต่เพิ่มน้ำผลไม้เข้าไปให้ลดไขมันแต่เพิ่มน้ำผลไม้เข้าไปแล้วที่เหลือออกกำลังกายเท่าเดิมแล้วเปรียบเทียบกับอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาพบว่าสองโรงเรียนนี้นะครับผลสรุปมานะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างในการลดความอ้วนเลยดังนั้นอยากจะบอกว่าการที่เรากินอาหาร low fat การที่เราลดขนมที่มีแป้งลงแต่เราดันไปเพิ่มน้ำผลไม้หรือเราไปเพิ่มขนมปังโฮลวีตนะครับในการทดลองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าปริมาณอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลยังเท่าเดิมอยู่อะแค่เปลี่ยนชนิดเน้นขีดเส้นใต้คำนี้แค่เปลี่ยนชนิดมันไม่ได้ช่วยนะครับทำให้เราผอมลงได้นะครับ ข้อที่สามนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเยอะๆแล้วเราหิวเนี่ยมันจะทำให้เราอ้วนขึ้นได้หลายคนบอกว่าเอ้าต่อให้ฉันหิวฉันก็กินเท่าเดิมนะครับมีงานวิจัยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าการที่เราออกกำลังกายอะไรก็ตามนะครับแล้วหลังจากนั้นเราควบคุมความหิวไม่ได้เราใช้ความหิวเป็นมาตรฐานปรากฏว่าเราก็เลยกินเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวเน้นขีดเส้นใต้นะครับกินเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะเราวัดที่ความอิ่มความหิวถูกต้องไหมครับดังนั้นวิธีการง่ายๆสำหรับผมนะครับใครก็ตามที่รู้สึกว่าหลังออกกำลังกายทีไรรู้สึกหิวทุกทีเลยผมแนะนำว่าให้ทานไข่ลวกไปสี่ฟองกลัวไข่แดงใช่ไหมเอากินไข่ขาวอย่างเดียวถ้าเกิดว่ากลัวไขมันไม่ชอบกินไข่ทานแล้วมีผลข้างเคียงเช่นเลอตดเหม็นอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคอลลาเจนสักซองหนึ่งสิบกรัมหรือเปลี่ยนเป็นเวย์โปรตีนสัก สิบถึงยี่สิบ กรัมก็ได้นะครับใครบอกว่าเอ้ยกลัวการกินอาหารเสริมผมแนะนำนะครับมีอาหารเสริมออร์แกนิกของพี่สาวผมเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สารเคมีเข้าไปเลยวิตามินทุกอย่างเวย์โปรตีนทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานออร์แกนิกทั้งหมดหมายความว่าไม่มีสารเคมีเจือปนใครอยากดูตัวอย่างพิมพ์คำว่าโปรตีนแล้วสอบถามทีมงานครับแต่ผลสุดท้ายนะครับสามข้อที่ผมบอกไปลองฟังซ้ำๆดูนะครับผลสุดท้ายการที่เรานะครับตั้งใจทำอย่างหนึ่งเพื่อทำให้ผอมลงนะครับมันอาจจะไม่ได้ส่งผลก็ได้ถ้าเรา ลดขนมลงแต่กินน้ำผลไม้ ถ้าเราลดอาหารที่มีไขมันลงแต่เราทานข้าวแป้งน้ำตาลเพิ่มขึ้นผลสุดท้ายก็อ้วน หรือเราออกกำลังกายเพิ่มขึ้นแต่ดันกินเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวแบบนี้ก็ทำให้เราอ้วนเช่นกัน ใครชอบไอเดียในคลิปนี้สามารถแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับนะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ